พี่น้องที่รักเรื่องราวของซามูเอล หนังสือซามูเอลซาอูลกับดาวิด มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ วันนี้พระวาจาของพระเจ้าค่อนข้างยาว แต่ถ้าพี่น้องตั้งใจฟังพี่น้องจะได้ประเด็นที่มีค่ามาก ด้วยความเกลียดชัง ไม่ปรารถนาดาวิด ให้มีอำนาจใดๆความอิจฉา และการเสี้ยมยุยงของคนรอบข้าง ซาอูลก็มีจิตใจที่จะไล่ล่าดาวิด สามพัน คนทหารออกไล่ล่าดาวิด ฟังดูเป็นเรื่องขำ เพราะดูเหมือนว่า ดาวิดกำลังจะเป็นกบฏ ความปรารถนาที่จะทำร้ายและทำลาย แต่ก็มีโอกาส เมื่อซาอูลอยู่ในจังหวะที่ดาวิดสามารถ จะ ทำลายได้เลย และดูเหมือนว่า สามารถที่จะ ทำลายศัตรูนี้ที่กำลังไล่ล่าดาวิด แต่เรื่องราวที่น่ารักของวันนี้คือดาวิดคือดาวิด ดาวิดแปลว่าที่รัก และดาวิดมีจิตใจที่เข้าไปมีโอกาสที่จะทำร้ายซาอูล ขณะที่อยู่ในที่ส่วนตัวตรงนั้น แต่ดาวิดได้แค่ตัดชายฉลองพระองค์ เสื้อคลุม แม้แต่ตรงนั้น แม้แต่การทำเช่นนั้น ดาวิดยังรู้สึกเสียใจ ที่ได้กระทำต่อซาอูลซึ่งกำลังไล่ล่าตัวเอง เพราะดาอูลซาอูลเป็นผู้รับเจิมของพระเจ้า ดาวิดยังรู้สึกเสียใจ ในสิ่งที่ได้ทำ พ่อคิดว่าคำหนึ่งประการแรกคือดาวิดคือดาวิด สำหรับเราคริสตชนถ้าเราเป็นที่รักของพระเจ้าเป็นผู้รับเจิมของพระเจ้าการกระทำต่อเพื่อนพี่น้องแม้แต่ต่อศัตรูแม้มีโอกาส ดาวิดยังรู้สึกกระทำผิด เพราะการกระทำต่อเพื่อนพี่น้อง แม้ซาอูลกำลังเป็นศัตรู ดาวิดมีโอกาสเช่นนั้นจริงๆรู้สึกไม่สบายใจ ที่ไปตัดชายเสื้อแค่นี้ก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว มโนธรรมหรือจิตวิญญาณ ที่มีพระเจ้า ขอพระเจ้าห้ามข้าพเจ้าไม่ให้กระทำแก่ผู้ที่รับเจิมของพระเจ้า มิให้ทำร้ายพระองค์แต่ประการใด พี่น้องที่รักความรู้สึกรู้สาต่อเพื่อนมนุษย์ความเอาใจใส่ แม้ซาอูลจะพยายามไล่ล่ากษัตริย์ดาวิด และดาวิดก็แสดงตนต่อซาอูลว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้ทำ และเราได้ยินถ้อยคำจากพระคัมภีร์วันนี้ ความชั่วย่อมมาจากคนชั่ว ข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายพระองค์ กษัตริย์แห่งอิสราเอล และดาวิดใช้ประโยคที่น่าทึ่งมาก กำลังไล่ตามใครอยู่ ไล่ตามสุนัขที่ตายแล้วหรือ ดาวิดคือดาวิด ชีวิตที่มองสุภาพถ่อมตน และรู้ว่าตัวเองควรให้ความเคารพต่อซาอูล แม้ซาอูลตั้งตนเป็นผู้ไล่ล่า พี่น้องที่รัก พ่อใช้คำว่าดาวิดคือดาวิด เพื่อจะบอกกับเราว่าที่สุดแล้วศาสนาของเราความเชื่อของเราคือความถ่อมตนและความรัก ความอ่อนโยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สามพัน คนไล่ล่า สุนัขที่ตายแล้ว เป็นไปได้อย่างไร ซึ่งภาษาที่เปรียบเทียบและที่สุดเมื่อซาอูลได้เห็นดาวิดซึ่งมีอำนาจมีโอกาสที่จะทำร้ายแต่ไม่ทำ ซาอูลร้องตะโกนว่าดาวิดลูกเอ๋ย นั่นเป็นเสียงของเจ้าหรือ กษัตริย์ซาอูลกันแสงเสียงดังและตรัสว่าเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมมากกว่าข้า สรุปความยิ่งใหญ่และความชอบธรรม คือความรัก ความเคารพให้เกียรติ เจ้าเป็นผู้ชอบธรรมมากกว่าเรา เพราะเจ้าทำดีต่อเรา ขณะที่เราทำร้ายเจ้า แสดงให้เห็นว่า เจ้าดีต่อเราเพียงใด พี่น้องนี่คือชีวิตคริสตชนที่สามารถจำลองความจริงและถ้าเราจะพบความจริงนี้เราจะพบความไม่รุนแรงเลยของลูกแกะของพระเจ้า คือพระเยซูบนไม้กางเขน ไม่ตอบโต้ ไม่ ไม่ไม่ตอบโต้ความชั่วร้าย และวันนี้ที่เราฉลองนบุญอักเนสและลึกถึงนบุญอักเนสซึ่งเป็นความน่ารักของพระศาสนาจักรที่ให้เกียรติต่อความเล็กน้อยของผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะความแสนซื่อสัตย์ของเธอ ที่จะรักษาตัวเองให้บริสุทธิ์ไม่ตกในบาปและความชั่วร้าย เมื่อคืนนี้พ่อสอนวรรณกรรมปีชายานมาถึงหนังสือโยบและพ่อบอกกับพี่น้องว่า ปีศาจมันล่อลวงเราได้ แต่มันบังคับให้เราทำบาปไม่ได้ ปีศาจสามารถทำให้เราล่อลวงเรา เย้ายวนเราทุกอย่างแต่การตัดสินใจทำบาปเป็นเรื่องของเราจริงๆและดาวิดวันนี้เป็นตัวอย่าง ที่ตัดสินใจไม่ยอมที่จะทำตามโอกาสที่เพื่อนบอกมีโอกาสแล้วฆ่าซาอูลเลย และที่สุด ซาอูลกลับกลายเป็นผู้ที่ต้องประกาศว่าเจ้าชอบธรรมกว่าข้าเพราะเจ้าทำดี พี่น้องที่รัก พ่อขอให้เรามีความมั่นคงซื่อสัตย์ในชีวิต และวันนี้สดุดีที่ห้าสิบเจ็ดถ้าให้พ่ออธิบายคงใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ประโยคสำคัญมากก็คือเมื่อดาวิดถูกไล่ล่าและกำลังอยู่ในหลุมของความตาย ดาวิดไม่ได้ตอบโต้ความชั่วแต่บทเพลงของดาวิดบทนี้สดุดีที่ห้าสิบเจ็ด ขอส่งความช่วยเหลือจากสวรรค์ ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ส่งความรักมั่นคง ของพระองค์ลงมาเถิด พี่น้องที่รักชีวิตของเราคริสตชน คงต้องเป็นเหมือนกับลูกแกะของพระเจ้า คงต้องเป็นเหมือนกับนบุญอักเนส ไม่มีความรุนแรงในการทำร้ายและตอบโต้คนอื่น แต่เจริญชีวิตในการให้อภัย ในความรักเสมอ และตามธรรมเนียมอันหนึ่งที่น่ารัก ปกติวันฉลองนบุญอักเนสที่กรุงโรมจะฉลองและเขาจะเอาลูกแกะสองตัวมาถวาย แล้วก็มีการอวยพรหรือเสกลูกแกะนั้น และที่สุดลูกแกะขนของมันจะถูกนำไปทำเป็นปาลีอุมที่ส่งไปให้บรรดาพระอัครสังฆราชในแต่ละปี เพราะบรรดาพระอัครสังฆราชของอัครสังฆมณฑลจะสวมปาลีอุมซึ่งหมายถึงการแบกลูกแกะ พี่น้องที่รักความบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นความงดงาม พ่อขอให้เรา ยืนยันสิ่งเหล่านี้ในจิตวิญญาณของเรา และวันนี้ภาวนาตามจุดประสงค์สำหรับบรรดาเด็กๆเยาวชนเป็นพิเศษ อาเมน